สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมปัญญาทานใสจะมาสอนเพื่อนๆทำ intro ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ทำคลิปทำช่อง YouTube แล้วยังไม่มี intro ในปกคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทำง่ายๆนะครับ เริ่มดังต่อไปนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปใน Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับ ไปโหลดแอปพลิเคชัน KineMaster นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็อันที่2นะครับ Video Server นะครับ ใช้ 2 แอปพลิเคชันนี้ตัดต่อได้เลยนะครับ ง่ายมากๆสำหรับมือใหม่นะครับ หลังจากเพื่อนๆโหลดแอปพลิเคชัน 2 แอปนี้มาแล้วนะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่ช่อง YouTube ครับ ค้นหาคำว่า Intro Templates นะครับ ก็จะขึ้น Intro มากมายเลยนะครับ นี่ให้เราเลือกเลยนะครับ สมมุติเราจะเลือกอันนี้นะครับ เอาง่ายๆ น่ารักน่ารักหน่อย อันนี้นะครับ ก็ให้เราแชร์กดแชร์นะครับ ต่อมา พอกดแชร์แล้วเนี่ย อันดับต่อมาเราก็กดไปที่คัดลอกลิงก์นะครับ นี่ซ้ายมือสุดครับ พอเพื่อนๆกดคัดลอกลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดออกมาหน้าจอ Home ได้เลยครับ อันดับต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Video Server นะครับ พอเจอหน้าจอนี้ให้เราแตะตรงบวกนะครับ ด้านบนขวามือครับ แล้วเราเลื่อนดูตรงอินเทอร์เน็ตนะครับ แตะที่คำว่าอินเทอร์เน็ตครับ ด้านล่างสุด หลังจากนั้นให้เราเอาลิงก์ที่เราโหลดมาสักครู่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ไอ้ตรงค้นหานะครับ หลังจากนั้นดับเบิลคลิกที่หน้าจอ 2 ครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นให้เราดาวน์โหลดนะครับ พอเรากดดาวน์โหลดแล้วเนี่ย มันจะไปอยู่ในวิดีโอของฉันคือด้านล่างซ้ายมือเรานะครับ ให้เราแตะดูได้เลยนะครับ พอขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เราแตะจุด 3 จุดด้านขวานะครับ เลื่อนลงมาตรงที่คำว่าบันทึกลงม้วนกล้องนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ เท่ากับว่า intro นี้จะเข้าไปอยู่ในมือถือหรือแท็บเล็ตของเราแล้วนะครับ ให้กดออกหน้าจอ Home ได้เลยครับ หลังจากนั้นให้เราลองไปเช็คดูนะครับ ในแกลเลอรี่ของเรานะครับ เราก็จะได้ intro มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ชื่อช่องของเรา เราก็จะมาตกแต่งให้ intro ของเราเป็นในแบบของเรานะครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนในการใส่ชื่อช่องของเรานะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน KineMaster ได้เลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปตรงคำว่าสร้างใหม่นะครับ ตรงสีส้มฮะ เราทำคลิปลงช่อง YouTube นะครับ เราต้องปรับให้มันเหมาะสมก็คือ 16:9 นะครับ คือช่องแรกนะครับ ให้แตะ 16:9 แล้วก็กดต่อไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราแตะตรงคำว่า Media นะครับ ด้านบนตรงนี้ ปุ๊บเนี่ยให้เราแตะตรงวิดีโอทั้งหมดของเรา แล้วเราก็เอาวิดีโอที่เราอัปโหลดมาเมื่อกี้นะครับ นี่ก็จะขึ้นนะครับ แล้วกดหมายเลขถูก ต่อมาเราก็จะมาใส่ชื่อช่องของเรานะครับ ให้แตะไปตรงคำว่า Layer นะครับ ซ้ายมือนี่ครับ ตรงซ้ายมือนี่ปุ๊บ ให้เราแตะตรงคำว่าตัวอักษรนะครับ นี่ตรงกลางนี่เลยนี่ปุ๊บ หลังจากนั้นให้เราใส่ชื่อช่องของเราได้เลยนะครับ อย่างเช่นช่องของผมนะครับ ก็จะใส่ช่องปัญญาทานใสเพราะว่าชื่อช่องผมนะครับ ปัญญา ปัญญา ปัญญาทานใสปุ๊บเราแตะครับ ปุ๊บก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เราก็จะปรับให้มันเหมาะสมว่าเราจะใส่ตรงไหนดี เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูคลิปของเราก่อน อันนี้เราลอง play ดูนะครับ ยังไม่ได้ตัดต่ออะไรปุ๊บ อันนี้คือการ play ดูนะฮะ เปิดเสียงหน่อย เราก็เลื่อนมานะครับ ให้มันเหมาะสมแล้วแตะตรงชื่อนะครับ ที่เราแตะเมื่อกี้สีเหลืองนะครับ แล้วให้เรากดใช้เราเลื่อนไปตรงที่เราคิดว่าเราจะต้องการให้อยู่นะครับ เราก็ลองทำดูเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราปรับแต่งตำแหน่งอย่างพอใจเราแล้วนะครับ ให้เราแตะตรงสีครับ ตรงนี้ แตะไปเลยครับ แล้วเราเลือกสีตามใจชอบเราได้เลยครับอย่างเช่นผมสมมติสีน้ำเงิน แตะสีน้ำเงินหนึ่งทีแล้วกดถูก ชื่อของเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาใส่ลูกเล่นนะครับ แตะไปที่การเคลื่อนไหวตอนออกนะครับ ให้เราเลือกนะครับว่าตอนที่ชื่อของเราหายไปเราจะเลือกแบบไหนจะเป็นแบบกระพริบจางๆ เลื่อนไปทางขวา เลื่อนไปทางซ้าย ลดขนาด แยก เลื่อนซ้าย เลื่อนขวา เดี๋ยวผมจะลองเอาออกสไลด์ด้านบนนะครับปุ๊บ สมมติเราได้อย่างนี้มาแล้วเนี่ยเรากดถูก ให้เราลอง play ดูใหม่นะครับ play คือตรงนี้นะครับ ตึ๊ด แล้วเราก็เพิ่มลูกเล่นด้วยการแตะสีเหลืองอีกหนึ่งทีนะครับ ให้ไปแตะตรงภาพเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับ ปุ๊บ ให้เราเลือกนะครับ เราชอบแบบไหนนะครับ กระพริบ ริบหรี่ หรือน้ำพุ ฝนตก เดี๋ยวผมจะลองเลือกอันใดอันหนึ่งก่อน เอาเป็นหนึบแล้วกัน แล้วถูก เรามาลองเพลย์ดูใหม่นะครับ อันนี้เป็นชื่อของเรานะครับ มันจะมีการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็หายไป ง่ายๆนะครับ ในการตัดต่อ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดออกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่บนซ้ายมือปุ๊บกดออก ถ้ากับว่าของเรามันจะเซฟลงเครื่องไปแล้วนะครับ ให้เรามากดดูโปรเจกต์ของเราได้เลย ที่เราทำเมื่อสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลย เป็นเรื่องง่ายๆ สำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยทำหรือไม่เคยตัดต่อก็ทำได้นะครับ อันนี้มันก็จะเซฟอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะครับ ให้เราลองกดออกได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปกดดูในแกลเลอรี่ของเรา เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมและรับฟังนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ประโยชน์มาก แต่ก็มีประโยชน์สำหรับคนมือใหม่นะครับ ขอให้กดติดตามและกด Subscribe ช่องของปัญญาทานใสให้ด้วยนะครับ ช่องของผมจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับการไปทำงานประเทศไต้หวัน แล้วก็สอนทำเกี่ยวกับปกคลิป ทำอินโทรคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาครั้งหน้าผมจะมาสอนทำปกคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายครับ การตัดต่อคลิปวันนี้อาจจะดูมัวๆนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมอัดคลิปตอนตี 2นะครับ พอดีผมทำงานกลางคืน ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องปัญญาทานใสด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ